บ้านของกระต่ายป่าอยู่ในโพรงดินกลางสวนมะพร้าว แม่กระต่ายรักลูกสองตัว ตัวหนึ่งสีดำเหมือนสีท้องฟ้ายามค่ำคืน ตัวหนึ่งสีขาวเหมือนปุยฝ้าย แม่กระต่ายรักลูกกระต่ายทั้งสองมาก และสอนให้ลูกๆร้องเพลง
กระต่ายขาวลูกน้อย คอยเฝ้าประตูไว้ หมาป่ามันมาใกล้ อย่าได้เปิดประตู กระต่ายขาวลูกรัก เจ้าพักอยู่ที่ไหน หมาป่ามันไปไกล จงได้เปิดประตู
วันหนึ่ง แม่กระต่ายกับลูกกระต่ายปลูกผักอยู่หน้าบ้าน เมฆฝนกำลังตั้งเค้าและเคลื่อนผ่านมา ลมเริ่มพัดแรงเหมือนกำลังจะเกิดพายุ ยอดมะพร้าวส่ายเอนตามแรงลม มะพร้าวแก่จัดลูกหนึ่งหล่นจากต้นตกตูมลงมาใกล้ๆแปลงผักของแม่กระต่าย ลูกกระต่ายตกใจกลัวและพากันวิ่งหนี แม่กระต่ายร้องบอกว่า
อย่ากลัว อย่ากลัว
ฟ้าถล่ม หนีเร็ว หนีเร็ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฟ้าถล่ม
ลูกกระต่ายดำวิ่งพลางร้องพลางอย่างสุดเสียง
ฟ้าถล่ม หนีเร็วหนีเร็ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฟ้าถล่ม
หยุดก่อนลูก ๆ
แม่กระต่ายตะโกน
ไม่ใช่ฟ้าถล่ม ลูกมะพร้าวต่างหากที่ตกลงมาจากต้น
ลูกกระต่ายทั้งสองยังไม่วางใจ ต่างแหงนมองท้องฟ้าอย่างหวาดกลัว เมฆฝนกำลังเคลื่อนผ่านไป ยอดมะพร้าวยังคงส่ายไหว และท้องฟ้าก็ยังอยู่ที่เดิม แม่กระต่ายเข้ามาปลอบลูกๆให้หายกลัวแล้วพูดว่า
อย่าทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมสิจ๊ะ
กระต่ายตื่นตูม เป็นอย่างไรจ๊ะแม่
ลูกกระต่ายขาวถามหลังจากหายกลัวบ้างแล้ว
กระต่ายตื่นตูมเป็นกระต่ายในนิทานจ้ะ ถ้าลูกอยากฟังเรื่องของกระต่ายตื่นตูม ก็มาช่วยกันปลูกผักให้เสร็จก่อน
ลูกกระต่ายทั้งสองอยากฟังนิทานจึงรีบช่วยแม่กระต่ายปลูกผัก ลูกกระต่ายดำปลูกผักกาดขาว ลูกกระต่ายขาวปลูกผักกาดเขียว แม่กระต่ายปลูกกะหล่ำปี ครอบครัวกระต่ายช่วยกันปลูกผักไว้เป็นอาหาร ลูกกระต่ายดำทวงสัญญา แม่กระต่ายจึงเริ่มต้นเล่านิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมให้ลูกฟัง แม่กระต่ายเล่าว่า ครั้งหนึ่งกระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะเมื่อกระต่ายหลับอยู่นั้น เกิดลมพายุใหญ่พัดกล้า ลูกตาลบนต้นหล่นตูมลงมาที่พื้นดิน เกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจตื่นขึ้น สำคัญว่าฟ้าถล่ม ไม่ทันได้ตริตรอง ลุกขึ้นได้ก็วิ่งไปโดยสุดกำลัง เพราะกลัวความตาย ฝ่ายเสือ ช้าง กวาง ทราย แรด และสัตว์อื่นๆ อีกหลายจำพวก เห็นกระต่ายวิ่งมาโดยเต็มกำลังนั้น จึงถามกระต่ายว่า
นี่ท่านวิ่งหนีอะไรมา
ฟ้าถล่ม
สัตว์เหล่านั้นได้ฟังกระต่ายบอก ไม่ทันได้ตริตรอง สำคัญว่าฟ้าถล่มจริง ก็พากันวิ่งตามกระต่ายไป หกล้ม ขาหัก แข้งหัก โดนต้นไม้ ตกเหวตายบ้างก็มี ส่วนสัตว์ที่ยังเหลืออยู่ก็พากันวิ่งหนีต่อไปอีก พระยาราชสีห์ตัวหนึ่ง เป็นสัตว์มีปัญญา เห็นสัตว์ทั้งหลาย มีเสือ ช้าง เป็นต้น พากันวิ่งมาไม่หยุดหย่อน จึงร้องถามว่า
เอ๊ะ เหตุไรท่านทั้งหลายจึงพากันวิ่งจนโดนกันล้มตายฉะนี้ หยุดบอกให้เราทราบประเดี๋ยวก่อน
สัตว์เหล่านั้นกลัวอำนาจราชสีห์ก็ต้องหยุด และเล่าความที่กระต่ายแจ้งแก่ตนให้ราชสีห์ฟัง ราชสีห์ก็เข้าใจทันทีว่า สัตว์เหล่านี้คงจะตื่นอะไรมาสักอย่างหนึ่ง จึงถามต่อไปว่า
ฟ้าถล่มที่ตรงไหน จงพาเราไปดูสักที
สัตว์เหล่านั้นกลัวตายจนตัวสั่น แต่ขัดอำนาจราชสีห์ไม่ได้ ก็ต้องพาราชสีห์ไป พอถึงใต้ต้นตาลที่กระต่ายนอน ราชสีห์พิเคราะห์ดู เห็นลูกตาลตกอยู่ที่โคนต้น ก็เข้าใจว่าผลตาลนั้นหล่นลงมา กระต่ายสำคัญว่าฟ้าถล่ม ก็ตกใจจึงวิ่งหนี สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีปัญญาตริตรอง ก็พากันหลงเชื่อกระต่าย วิ่งเตลิดไปจนโดนกันขาหัก คอหัก ตกเหวตาย สัตว์ทั้งหลายที่พากันได้รับทุกขเวทนาครั้งนี้ ก็เพราะเป็นผู้ขลาดเขลาปัญญาหาตริตรองมิได้